นายทำอะไร
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ยังไง เนี่ยก็นายเล่นหนัง
เสียงมันดัง
ฮะ
สือก็นายเล่นหนังสือคือนี่แปรงฟัน
อืม อ๋อ หนูใส่ยาสีฟันเป็นใช่ไหมมีนา เดี๋ยวคุณตัดปลาให้ก่อน มีนานั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวเอาให้ ไปแปรงฟันเด้อไป
อย่างนี้ไงดู
ฮะ อะไรอะ
ไปแปรงฟัน
ไปแปรงฟันก่อนลูก
แปรงฟันฟันมันเจ็บ
เดี๋ยวคุณมิ้ม แปะอันนี้ให้มีนาแป๊บนึง
เอ๊ะ
หนูนาปูที่นอนยังโอ้โห ตัวการ์ตูนอะไรน่ะ หนูนามันชื่อตัวการ์ตูนอะไรน่ะตัวนั้นน่ะคุณมิ้มไม่รู้จักเลยอะ
เอาตายไปเลย ไอ้กะไอ้กะ ไอ้กะไอ้กะ ไอ้กะกับต้นไม้ด้วย
ฮะ อะไรอะ อ้าวเหรอ
เอ้ย ลูกสีขาวอ่ะ
อ้าวเหรอ
ขอไปนึงวันนี้เขา ทำเบี่ยงกัน จ้า
เดี๋ยวอมลูกสกปรกเดี๋ยวเขาลกเข้าปาก
แล้วก็มาถีบลูกไก่
ฟังเพื่อนเล่าดิ
อันนี้อะไรกินข้าว ถีบลูกไก่
ฮะ
ถีบลูกไก่
อะไรลูกไก่
อะไรตรงนี้ จะมีตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่
ตัวเล็กตัวใหญ่ถามเพื่อนสิ
ตัวเล็กตัวใหญ่
<laughs> ครูมิวก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวเล็กตัวใหญ่เพื่อนถามเออ
ลูกแล้วก็ถีบลูกไก่เลยใช่ไหม
ใช่ไหมอ่ะใช่ไหม
ก็กินจานหนูกินไก่แล้วก็เอาไปกิน
อ้าวเหรอเออ
เอาไปต้มกินแล้วก็ เนี่ยกินอร่อยเลยเอาปลาต้มด้วย
อ๋อเหรอเออดีจังเลยอ่ะ
ตาหนูเอามากิน
เดี๋ยวคุณมิ้มคิดใหม่แป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ
แล้วก็เก็บ
อันนี้คุณมิ้มให้ อันนี้ให้นะอันนี้เอาไปติดที่บ้านอันนี้ถือไว้ต่างหากเดี๋ยวคุณมิ้มจะใส่ถุงให้
ติดที่บ้านด้วย
เดี๋ยวคุณมิ้มเอาแจกให้ทุกคนแหละเดี๋ยวคุณมิ้มติดเสร็จแล้ว
แล้วของหนู
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ขับรถน่ากิน
สับปะรดน่ากิน
กินหน่อยเร็วถนนวันนี้โอ้ย มันมีน้ำหนูชอบแต่กินกล้วยแต่หนูชอบกินทุเรียน
ใช่ไหม อ้าวเหรอระวังอ้วนนะทุเรียนนะ
ไม่ แต่หนูชอบกินอ้วนอ้วนเหมือน
อ้าวเหรอ
แล้วตาก็ไปเปลี่ยนรถเขา
ฮะ
ไปเที่ยวแล้วตาก็ไปเปลี่ยนรถเขา
เสียตังค์ไหมอ่ะ
ไม่ได้
แล้วรถเขาเป็นอะไรไหม เหรอ
แล้วแค่ตัด อุ้ย
อะไรนะ
แล้วก็เข้าไม่กดฟันแล้วก็เข้าไม่ติดเลย
ฮะ
แล้วก็เข้าไม่ติด
เข้าไม่ติด
จะไปเล่นสนามอ่ะ
อันนั้นเอาไปติดที่บ้านนะมีนา คุณครูมิ้มให้ไปเลยนะ อย่าเพิ่งอย่านึ่ง หนูไปแปรงฟันก่อนฟันเหม็นเหม็นปากไปแปรงฟัน ไปแปรงฟันก่อนเหม็นปาก
นี่ กินอมยิ้มไปอ่ะ
เออ
นี่ดูสิไม่เมื่อวานแล้วตีไง
ตีใครยังไม่ได้ตีใครเลยเมื่อวานมีนาไม่ได้มาโรงเรียนเมื่อวานเป็นวัน
อุ้ยตรงนี้ อ่ะตุกดีมาไป
อาทิตย์
อานา
ครูมิ้มก็ไม่ได้มาโรงเรียน
อานาเฮ้ย
เฮ้ยพูดไปเรื่อยตัวเองอะ
เอาไปดูมาเยอะ แล้วมีใครมาโรงเรียน
ไม่มีใครมาหรอกเขานอนหลับกันอยู่ที่บ้านกันหมดแล้ว
อุ้ย ดูสิ ดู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 
เออ
ดูสวย
มีนาไปด้วยเปล่า
ไป
ไปเปล่าจะพาไปเที่ยวทะเล
ไปค่ะแม่แม่ไปทะเลอื่น
ไปค่ะมีนาไปเปล่า
ค่ะ
ไปกับคุณมิ้มนะ
วันนี้แม่จะไปทะเลอื่นเนาะ
ไปจริงนะ เออ
เล่นหนูจะร้องไห้หายใจ
คุณครูหนูอยากไปกับครัว
เอ้ยเอาชุดว่ายน้ำมาด้วย
คุณครู น้องนาไปกับครัว
ไอติม
หนูต้องมีชุดว่ายน้ำมาด้วยรู้จักชุดว่ายน้ำไหมมันเป็นแบบไหน
ดูดิไอติมมดอาจารย์
ก็น้องนาไม่มี
อี เขียว
คุณครู
เอาสีกัน
ค่ะน้องนาไม่มี
อ๋อ
แล้วก็ว่าย
อ๋อ
คุณครูค่ะ
แล้วก็ว่ายจมน้ำไปเลย
เดี๋ยวคุณมิ้มยิงก่อนแป๊บนึงยิงติดเชือกให้ก่อน
คุณครูหนูไม่มี คุณครู
อะไรจ๊ะ
คุณครูเอาชุดให้น้องนา
ชุดเล่นก็ได้ชุดเล่นก็ได้มีชุดเล่นไหมเกงขาสั้น มีไหม
อุ้ย
ไม่มี
อ้าวแล้วจะเอาเกงอะไรไปอ่ะเอากระโปรงก็ได้ว่ายน้ำต่อมแต้มต่อมแต้ม
น้องนามีกระบอง
ล่ะเออเนี่ยชุดอย่างเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าชุดอะไรอ่ะ
มา ไปทะเล
แล้วก็ว่ายน้ำต่อมแต้มต่อมแต้ม
ไปกันเลย
แล้วก็ใส่ห่วงยางดีไหม
ไม่ใช่หมายถึง
ไม่ใช่ไปทะเล
ฮะ
พี่ตาไว้ในน้ำคุณครูค่ะคุณครู
ฮะ
คุณครู
เป็ดใหญ่
คุณครู
ค่ะค่ะ
คุณครู
ครับ
ไปสวนสัตว์คุณครู
เดี๋ยวพาไปสวนสัตว์เดี๋ยวพาไป
ที่น้องนาย กินรีลูกตาไปแล้วก็ติดเข้าคอ
อะไรอ่ะ
เยลลี่ลูกตาลูกโลก
เรากิน
ฮะ
เยลลี่ลูกตาลูกโลก
คืออะไรอ่ะ
เยลลี่ลูกตาลูกโลก
มันเป็นไงอ่ะเล่าให้คุณมิ้นฟังดิ
นี่
คุณครูค่ะ
อ่ะทีละคนฟังทีละคนอ่ะ
เรากินลูกเรียนลิไม่ต้องพูด
นี่ไอ้ที่ไม่กิน
เอ้ยอย่าดูเพื่อนไม่เอาไม่น่ารักอย่างเงี้ย
คุณครูค่ะ
จ๋า
น้องวนาบอกว่า
ว่า
น้องดูกระตา
หนูทีละคนจุ๊กก่อนจุ๊กก่อนเอาฟังมิฟังหนูนาก่อนอ่ะฟังหนูนาว่า
น้องวนาบอกว่า กินเยลลี่ลูกตาไปแล้วก็จะติดคอ
อ๋อ กินเยลลี่
ลูกตา
กลมๆนั่นเหรอ อ๋อแล้วหนูไม่เคี้ยวก่อนล่ะ
คุณปูน คุณไปมาแล้ว
ไม่ใช่ เพราะว่ามันมีชีวิตตากระดิ่งกระดิ่งแบบนี้
สายจะไปแล้ว ไฟ
อ้าวเหรอ
เลย
<laughs> ตากันนี่กันนี่มันเป็นแบบไหนน่ะหนูนามาให้คุณมิ้มดูด้วยนะ
เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้อ่ะคุณครูเมื่อกี้อ่ะเมื่อ
ซ้าย
เออ
กี้อ่ะตากระดิ่ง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 นี้อ่ะ
อุ้ยติด อ้าวเหรอ
ใช่
อ๋อ หนูนาอยากมาห้องคุณมิ้มยัง
ดิ่งหมุนหมุนหมุนเลยอ่ะ
มีเพื่อนเล่าอย่างนี้ด้วย แล้วเราจะไปทะเลกัน
คุณครูขาคุณครูขาเมื่อกี้อ่ะ
ไปไหมล่ะพรุ่งนี้มานะ หนูนาพรุ่งนี้เอาชุดเล่นมาด้วยอย่าพรุ่งนี้ไปทะเลกันไปปะ
คุณครู เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้อ่ะลูกตากระดิ่งกระดิ่งหมุนหมุนหมุนเลยอ่ะ
ไปไหม เออ อ้าวเหรอ กิ้งยังไง
ที่นี้
แต่คงไม่มีลูกตาปลอมด้วยนะมันกิ้งได้ด้วยอยากเห็นไหม
ไม่ใช่ไม่ถึง
พรุ่งนี้ค่อยมานะพรุ่งนี้ค่อยมาดูนะ
ลูกตามันมีชีวิตอยากกิน
<laughs> อยากกินด้วยนี่ต้องถามหนูนาหนูนามี
เอาตัวไหน เอาตัวไหน
ต้องถามหนูนาหนูนามีเปล่าถามหนูนาสิ
ตัวเล็ก
เขาขอด้วยนะบอกหนูนาดิหนูนา
เขาเอา ว้า
ถามหนูนาถามหนูนาดิ
บีบี น้องนามีลี่ลูกตานะเอาไหมเอาไหมเอาไหมลี่ลูกตาเอาไหม
อย่าเพิ่งนะ ถ้ากิน ที่มันมีไส้มันก็จะไม่ปวดท้องถ้ากินที่ไม่มีไส้มันก็จะปวดท้อง
กลัว
อะไรหรอ
กลัว
ลูกโลก
ลูกโลกมันเป็นยังไงอะคุณมิ้นไม่เคยรู้จักเลยอะ
อ๋อ หนูรู้แล้วมันเป็นเหมือนไส้สีดำมันอร่อย
อุ้ยกินดูกินดู เยลลี่ เยลลี่ลูกตา
หรอ
ไส้สีดำอร่อย
มันไม่หมุนหรอก
ซื้อมาฝากด้วยสิได้ไหม
กินดู เอา
ไม่สั่งมา
เขาซื้อ อมไดโนเสาร์ดีกว่า
สั่งจากไหนอะ
ต้องสั่งมาจากโทรศัพท์
ดูนี่ไปสวนสัตว์ไหม
ฮะ
สั่งมาจากโทรศัพท์
อ๋อทางจากโทรศัพท์ในอินเทอร์เน็ตนั่นเหรอ
ไปสวนสัตว์ไหมไม่ใช่ สวนสัตว์มันมีชีวิต
เออหนูก็บอกให้คุณแม่สั่งให้แล้วมาฝากคุณมิมด้วยได้ไหม
สัตว์ไหน นี่มันไปดูนะ
ฝากไหมฝากคุณมิมไหมฝากคุณมิมกี่ลูกดี
ไปสิ นี่
ครับอุ้ย
ดูก่อนนะ
มีลูกบอลด้วย
เหรอ
เยลลี่ลูกตา
แต่ฟันแล้วเขาเอาออก
ลูกบอลหมดเลย
เหรอ
ลิ้นลูกตาของน้องมะนาวแล้วก็
มีลูก
เชี่ยวเชี่ยวเลยอ่ะเขา
มีลูกสีม่วง
เหรอ
ออกตาไม่ได้
นี่ไงเล่นสาย
ออกตาไม่ได้
เอาเบาๆเบาๆก่อนคุณมิมฟังอยู่ใจเย็น
ดู น้องเหม็นในสายเนี่ย
ๆฟังไม่รู้เรื่องเลยใช่แล้วมีแค่นี้แหละ
ดูสิ ไม่มีสาย เนี่ย
เอาไปได้ไหมเอามา
ดูสิ
เอาแผ่นนั้นมาด้วยเอาแผ่นนี้ยอมเดี๋ยวคุณใส่ถุงให้
โอ้ ดูสิมีสายด้วยเนี่ยเราไปสายเล่น
ไปไหมล่ะพรุ่งนี้จะพาไป
สายอยู่นี่
เอาชุดเล่นมาด้วยนะ
มานั่งแล้ว
เชือกขาเลย
ชุดทะเล
อ่ะ
ดีไหม
มานั่งเลย
ดีไหม
ไม่
ชวนเพื่อนมาดิหนูนาชวนมีนามา
เก็บ นี้ก่อนเก็บนี้ก่อน
ไม่เอาแล้วนะ
อ่ะ
ไม่ไป
อ้าวยังไม่ไปอีกอ้าว
ไปยังไม่ได้
มานี่มานี่
ไปวันนี้
ไปพรุ่งนี้
ไปพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เตรียมชุดเล่นมาชุดกางเกงเนี่ยเสื้
ต้อง นอนหลับก่อน
อยืด
คุณครูค่ะ
แล้วก็ใส่กางเกง
คุณครู
กางเกงขาสั้นหรือกางเกงขายาวหรือกระโปรงก็ได้
คุณครู มันต้องเกง
นะ
ต้องนอนหลับก่อน
ขายาว
ได้
คุณครูจะกลัวแล้ว
ต้องนอนหลับก่อน
ใช่ต้องนอนหลับก่อนวันนี้เราต้องเติมพลังวันนี้เราต้องนอนหลับก่อนเสร็จแล้ววันพรุ่งนี้หนูนาฟังก่อน
คุณครูค่ะเมื่อกี้ พ่อมีขับรถแรงปืนแล้วก็ตกเลยอะ
เอาเหรอตกอะไรอ่ะ
ครูครับไดโนเสาร์
ตกน้ำพ่อมีขับรถตกน้ำ
ครับ
ตัวใหญ่
แล้วตกน้ำแล้วหัวก็แตกเลยอะ
เอาเหรอเออ
มานั่งด้วยกันไปนั่งนะ
ระวังนะอันตรายลูก
มาเอาหนังสือก่อนอยากนั่งคนนี้
แตกไปเลย
ไม่ได้ เอาอันนี้มาอ่ะ
ฮะ ถามสิ
ไม่ออก
เอาผ้าออกเอาผ้าออกแข็งแรงได้เอามา
ปีไม่เจ็บข้อปีเข้าไปเลย
เออ
ตั้งมา
อะไร
ไปไหมไปทะเลไหม
<laughs>
ไปเลยทะเล